สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม เมื่อกี้ก็ตามที่ท่านได้ยินเสียงนะครับ ก็คือนกทำไมบางท่านทำไมไม่ถ่ายดีๆนะครับ ก็คือนกตัวนี้ก็คือมันยัง ติดเปลียวอยู่พี่น้องนะครับ ถ้าเกิด ไปถ่าย ดีๆนี่คือไม่ได้ยินเสียงขันแน่นอน นะครับ ที่ท่านได้ยินนี่ก็คือเจ้าบ่อขยะ2นะครับ ซึ่งผมได้คัดไว้นะครับ2ตัวนะขยะ1กับขยะ2นะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาถ่าย ให้พี่น้องดูนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นนกภูเขานะครับเพราะว่าได้ อยู่ตีนภูเขาเลยนะครับ นกตัวนี้เนาะ ตามที่ท่านได้ดูคลิปนั่นนะครับ ภูเขาเขาสวนกวางนะครับ ก็ถือว่า เป็นครั้งแรกครับที่ได้เลี้ยงนกภูเขานะครับ ก็ได้เห็น การ พัฒนานะครับของนก ภูเขานะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือมี2ตัวนี้นะครับที่ได้ ดูนะครับพี่น้องได้ฝึกได้ ดูลักษณะของเขาว่าเขาเป็นยังไง คือ อาการเบื้องต้นนี่คือผมว่านกภูเขานี่ก็คือดิ้นนะพี่น้อง จะเป็นนกที่ติดดิ้น นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันอยู่ในป่าลึกใช่ไหมครับ เขาไม่ค่อยเจอคนเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมาอยู่ กับเรานี่ อาจจะดิ้นนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปสนใจจุดนั้นนะครับ เราจะสนใจจุดที่ว่า นกพัฒนาการเขาเป็นยังไงนะครับ เขาขันเขาเรียกเขาอะไรไหมนะครับ ซึ่งนกตัวนี้ก็คือพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้7เดือน นะครับ7เดือนแล้ว นะครับใกล้แล้วนะครับ ก็เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นพี่น้อง ตอนนี้เสียงเต็มเรียบร้อยตามที่ท่านได้ยินนะครับ1กุก นะครับ เสียงโดนนะครับโดนใจผมมาก นะครับ เป็นนกโทน เสียงเล็กนะครับไปหากลางนะครับ หรือบางท่านก็จะว่าเสียงกลางลงก็ได้นะครับ ก็คือโดนใจครับนกตัวนี้ นะครับมีหลายคนก็ขอแบ่งอยู่ผมขอทดลองก่อนนะครับสำหรับนกภูเขา นะครับภูเขาจริงๆนะครับทีนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูลายนะครับลายตัวนี้นะครับ คือ ทีหมึกก็หนาดีพี่น้องนะครับแต่ว่ามันติดปลายแหลมนิดนึง นะครับได้หลายเลยล่ะนะครับได้หลายเส้น นะครับเนี่ยนะครับมันเป็นสาเหตุที่ทำให้นกนั้นผมว่าติดเปรียวด้วย นะครับแต่นกก็ยังไม่ได้ถ่ายขนนะพี่น้องนะครับนกยังไม่ได้ถ่ายขน นะครับก็คงจะนู่นแหละครับแถวๆปีใหม่นู่นแหละ นะครับก็คงจะถ่ายขน ใหญ่ก็ทีนี้ถ่ายปุ๊บก็จะเป็นขนบ้านแล้วทีนี้ นะครับก็จะพอเล่นได้เลยพี่น้อง นะครับต่อได้เมื่อวันที่12กันยา นะครับ12กันยา เมื่อปีที่แล้ว ครับกันยานี้ก็จะ เข้าขวบพอดี นะครับก็คือนกตัวนี้คือ หัวจิตหัวใจดีมากพี่น้อง นะครับนกภูเขานี่นะครับ แต่ผมว่าไม่ทุกตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือ เห็นพัฒนาการได้เร็วมากนะพี่น้อง นะขึ้นเอาขึ้นเอาเรื่อยๆนะครับพัฒนาการดีขึ้นพัฒนาการ เปลี่ยนแปลงไปทุกเดือนนะพี่น้องนะครับจนทุกวันนี้ก็คือ ถ้าบางคนคือเอาออกฝึกได้เลยครับ7 เดือนนี่นะครับ บางคนออกฝึกแล้วนะครับเพราะว่า เทียบครูอะไรทุกอย่างเลย นะครับเสียงเต็มอะไรนะครับแต่ยังไม่ทราบว่านกตัวนี้ มีคารมไหมนะครับแต่ดูจาก ลายเม็ดคอนี่คือ ไม่น่าจะมีนะครับพี่น้องมีอยู่แต่ว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะแน่ๆ นะครับ เนี่ยนะครับให้ดูลาย นะครับเบื้องต้นนะครับมาศึกษาร่วมกันครับพี่น้องนกภูเขานะครับแต่ว่าสีนี่โดน สีโดนใจผมนะครับสีแดงแป๊ดเลย นะครับ เดี๋ยวรอให้เป็นขนบ้านเมื่อไหร่แล้ว มันจะแดงกว่านี้ นะครับเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่าได้เล่นแน่นอนตรงตัวนี้ ผ่านแล้ว นะครับผ่านแล้วล่ะรอให้ถ่ายขนเท่านั้นเองนะครับ ถ่ายขนเสร็จก็จะประมาณ ปี2 เดือน 3 เดือนนะครับผม ก็คงจะได้เล่นแน่ๆละนกตัวนี้ผ่านแล้วครับหนึ่งตัว ได้แน่นอนสำหรับนกตัวนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะลองเอานกมาเทียบคู่ให้พี่น้องดูว่า มันจะ เป็นยังไงบ้างหัวจิตหัวใจมันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวรอดูครับ ครับก็จะเอาเจ้าคูอ่างของผมนี่แหละครับพี่น้อง นกตัวนี้ที่ผมคัดไว้ที่ผมเอาเข้ามาล่าสุด นะครับดูครับขนนะครับไม่ต้องห่วงครับ ร่วงระนาวครับผมเดี๋ยวจะได้ จัดการอยู่ครับวันนี้ครบรอบในการ ล้างถาดขี้แล้วนะครับนี่ ขนร่วงนะครับวันนี้เจ้าอ่างนะครับไม่รู้ว่าจะคูหรือเปล่า นะครับ ให้มีการตัดต่อครับลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ มันจะคูไหมสำหรับเจ้าขยะ ครับจะเอาไหม ครับไม่เหลือครับ ดูครับหัวจิตหัวใจของเขาครับ นี่ครับ พัฒนาการของเขาดีมากนะครับนกตัวนี้ นะครับ เอาพอก่อนครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็คือพัฒนาการของนกตัวนี้ก็คือเห็นชัดเจนนะครับชัดเจนเลย นะครับ ผมก็เลยอยากจะมา ถ่ายนะครับคลิปให้พี่น้องดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายนะครับ ดูตัวดูสี นะครับดูสนับปีกนะครับ ผมเคยบอกอยู่ว่านกสนับปีกแหลมนี่คือไม่ได้เสียนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเปรียว นะครับนี่ตัวนี้ก็ติดเยอะเลยนะครับติดแหลมเยอะมาก นะครับมนกลมก็เยอะแหลมก็เยอะนะครับสลับกันไปนี่แหละครับ นี่ก็คือ เจ้าขยะ2นะครับ ก็ต้อง รอติดตามนะครับรอติดตาม ชมผลงานต่อไปอีกนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับสำหรับ เจ้าขยะ2แต่ว่าผมมั่นใจนะครับ ว่าได้เล่นแน่ๆนะครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับก็คือ ผ่านนะครับเห็นพัฒนาการเขาแล้วนะครับ ก็ใจเย็นนะครับพี่น้องนี่แหละนะครับค่อยๆคัดไปพี่น้อง นะ แต่จริงๆแล้วนกตัวนี้ก็คือ ผมอยาก เลี้ยงดูนะครับเพราะว่ามันเป็นนกภูเขา นะครับอยากทดสอบดูเพราะว่าตัวเองเคยเล่นแต่นกนาทามนกทุ่งนานะครับ ไม่เคยเล่นนกภูเขา นะก็เลยลอง ทดสอบดูเอาละครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า หัวจิตหัวใจนะครับใช้ได้ครับผม พวกลายพวกอะไรนี่ก็คือเบื้องต้นเฉยๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือของนกต่อคือ หัวจิตหัวใจต้องเกินร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับเพื่อให้หายข้องใจ นะครับสำหรับ เจ้า ขยะ2นะครับ เทียบคูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับนก7 เดือน จัดอีกไหม ลองดู <laughs> ขู่ไปแล้วรอบนึงมันจะเอาอีกหรือเปล่า นะครับ ดูครับ ไม่ตัดต่อ นะครับ เอาละประมาณนี้ครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับถ้าหัวจิตหัวใจมันสู้นี่ก็คือไม่ต้องพูดถึงครับ จัดแน่นอนนะครับสำหรับ นกนะครับก็คัดเนี่ยนะครับเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ฝากพี่น้องนะครับมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับให้ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ขณะนี้ผมยังไม่รีบเลยนะครับผม นู่นแหละปี อย่างเร็วก็ปีหนึ่ง นะครับแต่ตัวนี้ผมคิดไว้น่าจะประมาณสัก ปี2เดือนหรือปี3เดือนนะครับค่อยจะ ลองเข้าพเนียดลองดูนะครับผม ก็ถือว่ามาศึกษานะครับร่วมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับ การดู ลายนะครับเบื้องต้นนะครับการดู ตัวนกนะครับก็ให้พี่น้องนะครับพยายามเปรียบเทียบแล้วกันนะครับผมเอาละครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ก็เช่นเคยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ นะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเรียบทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับเจ้าขยะ2นะครับผมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ